ดู ของจริงไม่จกตา อันนี้ไม่ใช่อันที่เราใส่เองนะของเขานะ
กินแล้ว กินแล้ว
แม่ไอ้ข้าวนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ย แทงเหงือก อีห่าเกี่ยวปากจะต่อยเลย เลือกเลย
ตายแล้ว
แม่
มาทะเลาะกับปูเนี่ยนะ
bowkanyarat เย้ ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ ไม่ใช่อันนี้คือ bowkanyarat เราเปิดคลิปกันแบบแปลกตานะคะอ่ะวันนี้โบจะมาทำเมนูอะไร
กิมจิซอสกุ้งพริกเผา มาโยทรัฟเฟิล
โอเคค่ะดิฉันขอมาเข้าเรื่องนะคะว่าน้ำพริกไข่ปูในวันนี้นะคะ ที่ดิฉันจะนำมาทำข้าวผัดน้ำพริกไข่ปูนั่นก็คือน้ำพริกไข่ปูของคุณจ๊ะค่ะ จะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยลองชิมลง story IG ไปแล้ว นี่ทุกคนจะให้ดู นี่คือน้ำพริกไข่ปูที่ไข่ปูไม่จกตาดูดิ น้ำลายจะไหลแล้วดู ดิฉันจะลองชิมนะ เพราะว่าซื้อมาเยอะลองชิมสักอันคงไม่เป็นไร เปรี้ยวหวานนำความเป็นไข่ปูคือไข่ปูจริงๆสาบานแล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดมากถ้าใครชอบกินเผ็ดอาจจะต้องเพิ่มพริกอันนี้รสชาติแบบกลางๆพอดีเลยแต่ว่าเปรี้ยวหวานนำแบบทุกคนไปสั่งจริงๆถ้าเกิดว่าใครอยากกินน้ำพริกไข่ปูที่แบบไข่ปูเยิ้มๆขนาดเนี้ยเฮ้ยโอ้ my god อร่อยมากถ้าไม่อร่อยไม่กล้าขายนะเพราะถ้าคนซื้อไปเนี่ยจะอายเขาเข้าใจไหมอันนี้อร่อยจริงๆแบบที่กินใน story IG เมื่อกี้เขาอร่อยจริงที่สำคัญนะคะทุกคนน้ำพริกคุณจ้าเนี่ยเขามาจากเพชรบุรีเลยเพชรบุรีเนี่ยเป็นเมืองมรดกโลกนะคะด้านอาหารยูเนสโกเนี่ยรับรองเลยว่าของดีจากที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆหากินยากไม่คาวกินง่ายสะดวกนะคะกินกับอาหารรอบตัวแล้วเพิ่มรสชาติให้อร่อยมากยิ่งขึ้นและเรื่องของรสชาตินะคะบอกเลยว่าเข้มข้นมากๆและที่สำคัญนะคะไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะคะจะบอกให้เดี๋ยวเรานะคะจะไปเริ่มทำข้าวผัดน้ำพริกไข่ปูกันนะคะจะบอกว่าเตรียมรอชมเลย ตอนนี้นะคะเรากำลังเรียงปูเลยอย่างสวยงาม ดู แล้วดูนะเดี๋ยวจะหักออกมา โอเคค่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตจัดจานนะคะแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะทุกคน
ครับพี่
โอเคครับ
สวัสดีครับ <laughs> มาแล้วครับ
อืม สวัสดีค่ะวันนี้เรามากินน้ำพริกไข่ปู
หนาวมากเพื่อนๆ
เฮ้ย
ต้องใส่ถุงมือ
เมืองไทยเข้าหน้าหนาวอันนี้ตกใจนะไม่ได้เข้าหน้าหนาวมันเอ้ยมีความสุขอะไม่ได้กลับมาอัดคลิปนานมากเลยอะทำอะไรอยู่อะ
นอน
ตื่นเต้นมากไม่ได้อัดคลิปมานานมากแล้วนานเท่าไหร่แล้วนี่
2 ปี
นานไป
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยเพื่อนๆ
ทำอะไร
หิมะแม่งตกใส่หลังคา
เฮ้ยเห็นปะลุงน้อยตลกอะป้าวันนี้เรามีผู้ชมในห้องส่งมาดูด้วย
ไม่ได้นอนเลยป้า
วะเนี่ย เอาอีกแล้ว โอ้ยผิด เอานิ้วนี้ออกมาก่อน มันทำไมไม่ทำแล้วหลายนิ้ววะ
นี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวแบ่งให้ป้าก่อนป้าเอาไปรับประทานเลยเนี่ย
กิน
อุ้ย
โอ้ยหิวข้าว
ป้านี่โบเลือกตัวไข่ดีๆเลยนะเนี่ย อ่ะช่างโลละ100อ่ะคุณจ้านะคะคุณจ้าฟังดิฉันนะคะคุณจ้านี่
ป้าบอกกูไปแล้ว
โอ้โห
เอาป้าไปเลยเหรอ โอเคได้ ได้เลยป้า
โอ้ตายแล้ว
คุณจ้าคุณจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร
อุ้ยทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ย
เฮ้ยอร่อยจริงนะอร่อยมากคือเอาจริงป้าตอนที่สั่งกับเขาอะไม่ได้คิด
ต้องกิน
โบ๊ก
ว่าจะอร่อยขนาดนี้นะ
เร็ว เราใช้ช้อนนี้เลยใช่ไหม
จิ้มแตงอร่อย
อันนี้ปรุงเพิ่มมา
อันนี้ไม่ได้ปรุงนะ
อร่อยมาก
อร่อยที่สุดในโลก
โอ้โห
feeling เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วใส่ไข่ปูแต่ว่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่
เข้มข้นอะงงไหมนี่ ดู โอ้โห น้ำพริกคุณจ๊ะ
เพื่อนปูหลงไข่ไก่
อ่ะเดี๋ยวนี้ให้คุณบุ๊กดู
ขอบคุณค่ะ
เอามา
ดู ของจริงไม่จกตา
อร่อยมาก
อันนี้ไม่ใช่อันที่เราใส่เองนะของเขานะ
ลุกมาข้าวให้
ถ้าเขาไม่อร่อยอะไรกันเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
พูดไม่ฟังนะคะไม่น่ารักนะคะนะเด็กดื้อต้องโดนอะไรคะเดี๋ยวจะโดนโป้งและนี่คือไข่ปู เอายัง1 2 3ทำเป็นเมี่ยงเลย ใส่ข้าวไปนิดนึง ดูกิน1 2 3
กินแล้ว
พูดมากว่ะ
กินแล้ว
พูดมากว่ะ แม่ไอ้ข้าวนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ย แทงเหงือก
อะไรอ่ะ
ปูแทงเหงือกฟังเราบ้างสิปูแทงเหงือก
อุ้ย
โทษนะไม่จะมากินข้าวแล้วเนี่ย
หมดเด้อ
บัวเข้าใจเพราะว่ามันอร่อยไม่อยากได้ยินอะไรเงี้ย
โทษนะรายการอาหารแม่บอกว่าอะไรวะอ้วนพูดมากอะตกใจนะได้ยินคำเนี้ย
พูดมากว่ะ
เป็นไงล่ะนั่งเงียบเลย
อร่อยอ่ะ เฮ้ยทำไมมันได้วะ
อร่อยมากแบบใครซื้อไปไม่อร่อยให้มาเตะเฮียเลย
เฮ้ย
อร่อยมาก
มันเข้ากับปูนะปูนึ่ง
ของจริงอะน้ำพริกคุณจ๊ะเนี่ยถ้าสำหรับบ้านเราแล้วเนี่ย
อร่อย
ความเผ็ดยังถือว่าไม่คือคนทั่วไปที่ไม่กินเผ็ดกินได้ไง
แต่ต้องเผ็ดกว่านี้หน่อย
มาถึงว่าคนทั่วไปเขาทำให้รสชาติแบบคนทั่วไปกินไงแต่ถ้าบ้านเราเนี่ยต้องใส่พริกเพิ่มเดี๋ยวจะโดนโป้ง
มัน
มาโคตรอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยไหม
แม่ขออีก เดี๋ยวนะป๊าเดี๋ยวลุกให้
อ่ะ
โอ้คุณพ่อใจเย็น
อุ้ยมามาโทษมาโทษ
อย่าร้องนะจะร้องไหมถามจริง
ร้องว่าอะไรอ่ะ เย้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 ลุงน้อยรู้จักเพลงนี้ป่ะ
โอ้โห หาเกี่ยวปากจะต่อยเลยหาเกี่ยวปากจะต่อยเลย เลือดป่ะ
ขนาดนั้นเลย
ๆมันตายแล้ว
แม
มาทะเลาะกับปูเนี่ยนะ
่ เผลอไปมันเป็นวัยรุ่นมันอย่างนี้ไง
ถ้าวัยรุ่นนี่คือใครโดนไม่ได้เลยอ่ะ
เออนี่เป็นปูเนี่ย
อะไรของเกวะ คนที่กินเผ็ดนะคะดูไว้
มันข้าวอะไร
แบบนี้นะคะแล้วก็คลุกเลย
แล้วไม่รังเกียจบ้านขนาดนี้นะ วันหลัง
สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดนะคะแต่จะบอกว่าคนที่ไม่กินเผ็ด
ไม่ได้รังเกียจ
แต่จะบอกว่าคนที่ไม่กินเผ็ดอ่ะกินได้สบายมากแซ่บขนาดอ่ะคุณจ๊ะดูไว้นะคะขอแบบสูตรเผ็ดด้วยได้ไหมอ่ะคนกินเผ็ดมันแซ่บอ่ะ
นี่
อ่ะมาฟักให้มา
มันอยู่ข้างใน
อร่อยมากเลยอ่ะ
ลุงน้อยขอเพลงปูสักเพลงหนึ่ง
ปูหนีบอีปี้อีปี้
เฮ้ย
เจ็บหลาย ไม่เคยได้ยินอ่ะ
ตกบอ
ทำไมอ่ะกูโตแล้วอ่ะ
แบ๊กคุณหนีปีลองดิ
ปูหนีบอีปิอีปิอีปิ
เห็นบ้านลุงน้อยเขายังพัฒนาลุงมาดิ
มันไม่ได้หยาบนะ
เออลุงน้อยยังรู้ท่าเลยเอาใหม่ปูหนีบอีปี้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 เจ็บหลายนี่เจ็บหลายทำงี้
เพลงอะไรวะ
เขาร้องกันทั่วประเทศ
อ้าวเพิ่งได้ยินเนี่ย
ลิซ่าเต้นนะ
เอาจริงเหรอ
อีปิก็กะปิ
เอาจริงป่ะไม่เคยกินน้ำพริกปูไข่ที่อร่อยขนาดนี้เลยว่ะโอ้โห
ขายไม่ได้เนี่ย
ต้นทุนสูง
ต้นทุนสูงไง
ไม่ถุง
เฮ้ยรู้ป่ะว่าเมนูเนี้ยหมดนะอร่อยอร่อยป่ะถามจริงเมนูวันเนี้ยอร่อยมากเลยนะดูไข่อันนี้เราเพิ่มเองแล้วไข่ที่เราทำเองมันจะมีความอะไรป่ะ
อร่อย
ความมัน
นม
มีมันแล้วใส่นมสดใช่ไหมแล้วก็ไปนึ่งใช่ไหม
ใช่
ของเขาอร่อยนะอร่อยป่ะถามจริงแบบจากใจแบบจากใจ
ไม่เคยสั่งมาอัน
จากใจเลยใช่ป่ะรสชาติไม่จัดหมายถึงว่าคนที่ไม่กินเผ็ดอะชอบแน่นอนแต่คนที่กินเผ็ดอะก็ชอบแต่ต้องใส่พริกเอง
เฮ้ยแต่โบบอกเลยนะคนที่กินจัดอะแค่ใส่พริกเองเฮียเนี่ย
ก็ใช่ไงหมายถึงบอกให้ใส่พริกไง
แค่นั้นมันก็เป็นน้ำพริกแล้ว
เฮ้ยจะบอกว่าหายไปนานคิดถึงเพื่อนๆมากเลยอะไม่ความจริงเราลงคลิปบ่อยแล้วแต่ว่าหมายถึงแบบไม่ได้อัดคลิปนานแล้วอะ
อิ่ม
เอ็ม กินให้หมดลุงน้อยข้าวอ่ะ
ก็ถ้าใครอยากทานน้ำพริกแบบนี้ทุกคนก็ search ใน Shopee มีขายนะฮะ
อืม
แค่ search ข้างล่างทุกคนคุณจ๊ะฮะ แต่จะบอกว่าคุณจ๊ะไม่ได้มีแค่น้ำพริกอันนี้นะ ของคุณจ๊ะนี่มีแบบหลากหลายเลยนะเป็นน้ำพริกของเขานะฮะ
มือมัน
โบรู้ป่ะ แล้วยังเป็นเจ้าที่ขายดีที่สุดใน Shopee ติดต่อมา 3 ปี
แต่เชื่อนะ
บอกเลยว่า
เพราะมันอร่อยมาก
ใช่ ลองไปดูว่ายอดขายเท่าไหร่ใน Shopee ลองกดเข้าไปดูได้
คือไม่อายที่จะรีวิวเลย
และที่สำคัญคือเป็นแบรนด์ที่มีอย.ด้วยนะ แล้วก็มีสถานที่ผลิตที่แบบที่เป็นมาตรฐานทุกคน แล้วก็มีสูตรอาหารตายตัวด้วยทุกคน เวลาเขาทำขึ้นมาเนี่ย แล้วตอนนี้ทุกคนเป็นข่าวดีเลยนะ มีโค้ดส่วนลดด้วย ไม่มีขั้นต่ำนะ บอกเลยว่าไม่มีขั้นต่ำปกติต้องแบบมีขั้นต่ำ100 บาทถึงจะลด50 แต่นี่ไม่มีขั้นต่ำทุกคนลดไปเลย50 บาทจำนวน120 โค้ดทุกคนนี่เลยเดี๋ยวขึ้นโค้ดให้เลยนี่เอาไปใส่เลยทุกคนแล้วลองไปสั่งดูน้ำพริกคุณจ๊ะไม่ได้มีแค่นี้นะ มีหลายอย่างนะน้ำพริกของเขาอ่ะส่วนโค้ดส่วนลดที่มาจากโบ
อืม
100 คนแรกนะทุกคนนี่โค้ดส่วนลดนี้เลยนะฮะ
อืม
ลด50 บาท
โอ้โห
อันนี้เลยนะ ส่วนใครที่ไม่ทัน100 ท่านแรกนะทุกคนไม่ต้องเสียใจนะฮะ
ใช่
เรามีโค้ดส่วนลดอีกแล้วโค้ดส่วนลดอีกแล้ว ส่วนใครที่ไม่ทัน100 ท่านแรก
อืม
ที่ลด50 บาทใช่ไหมทุกคนไม่ต้องเสียใจทุกคนเรามีส่วนลดให้อีกส่วนลดขึ้นเลยครับส่วนลดขึ้นเลยครับ คุณโบ 20 บาทนะฮะขึ้นไว้เลยนะฮะคือโค้ดส่วนลดคุณโบ 20 เนี่ยลดไปเลย 20 บาททุกคนเพียงซื้อสินค้าครบ250 บาท
ก็จะได้ลด20ดีมากเลยนะจะบอกว่าถึงแม้เขาจะให้รีวิวอะทุกคนแต่มันอร่อยมากจริงๆแบบสาบาน
ถ้าไม่อร่อยก็คว่ำทิ้งไปแล้วนี่เรื่องจริง
เฮ้ยอร่อยแบบไม่อายเลยที่จะบอกว่าอร่อยจริงๆ
แล้วตอนนี้ยังมีโปรด้วยนะ1 บาทใน Shopee โปร1 บาทใน Shopee ยังมีอยู่นะทุกคนแล้วร้านค้าที่ยังมีโปรลดส่งต่อเดี๋ยวโบจะขึ้นรายละเอียดใต้คลิปไว้ให้ดู
โอ้ย
ใช่
นะครับ
สรุปนะทุกคนมี3คนเดี๋ยวขึ้นให้อีกรอบนึงนะใครที่สนใจก็คือ
น้อยนิดนึง
อันเนี้ยพูดเลยว่าซื้อมาคุ้มมากแล้วเพราะว่าอะไรปะมีไข่ปูอยู่ในนั้นจริงๆแบบไข่ปูสดอะ ไม่ใช่ไข่ปูเหลวๆอะแบบไข่ปูสดแล้วอร่อยจริงๆใครที่อยากกินเผ็ดก็ไปใส่พริกเพิ่มนะ
และเฮียชอบอย่างนึงที่สำคัญคือเขามีอย.
ใช่มีอย.ด้วยอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเฮียด้วยแล้วก็ขอบคุณมาร์กกับลุงน้อยด้วยนะคะอร่อยไหมถามจริงวันนี้เต็ม 10เท่าไหร่
อร่อย
ให้9
ขาดเลย
ขาดอีกอย่างหนึ่งคือบรรยากาศไม่เผ็ดอ๋อไม่เผ็ดได้
ไม่เผ็ด
อ๋อแม่ชอบกินเผ็ดอ่ะ
ใช้ได้
10ก็10
ให้10เลยชอบ
10 เลยชอบ
ลุงน้อยไอ้เฮีย
เฮียให้10เลยเข้าช่องด้วย
โบให้10เลยนะเอาจริงแต่ว่าถึงแม้จะไม่เผ็ดแต่ว่าไปใส่ได้แต่อันเนี้ยพอใส่เองแล้วโคตรเผ็ดเลยอะเผ็ดมากอะอร่อยมาก
มาก เข้ากันเลยอ่ะ
อ่ะ สำหรับวันนี้พวกเราขออนุญาตลาตัวไปก่อน
ลาไปก่อน
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ